สวัสดีครับผมนะฮะสวัสดีเพื่อนๆนะครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมช่างโต้งนะครับ วันนี้มีแบบ trick เด็ดๆนะครับเนาะก็แบ่งปันนะครับเนาะก็เผื่อใครเจอปัญหานะครับนี่นะฮะสำหรับอะแดปเตอร์พวกนี้นะใครที่แบบทำลำโพง DIY นะครับแล้วแบบ พอเสียบสายชาร์จเนี่ยมันจะมีเสียง นี่เนาะมีเสียงอื้อเสียง noise นะฮะเสียงสัญญาณรบกวนเนาะบางคนอาจจะเรียกว่าเสียงฮัมเสียงจีเสียงอะไรก็ได้นะครับนะฮะอื้อนะครับนี่คืออันนี้คือเสียบนะครับ นี่คือเสียบสายชาร์จนะฮะ สายชาร์จแบบนี้นะฮะเนี่ย แบบไหนก็ได้นะครับแบบไหนก็ช่างไม่ว่าจะเป็น12 โวลต์หรือแบบ21 โวลต์14 โวลต์29 โวลต์ 25.2 อะไรอย่างนี้นะครับเนาะถ้าเสียบแล้วมันมีเสียงอืดนะครับให้เอาเนี่ยเอาอะแดปเตอร์เนี่ยนะครับให้เอาตัวนี้นะครับนี่ เดี๋ยวน้องสาธิตให้ดูนะครับนี่นะนี่ตัวนี้นะครับตัวนี้ก่อน ตัวนี้นะครับนี่นะครับตัวเนี้ย ผมเรียกว่า noise filter นะครับตัวนี้เป็นฟิลเตอร์นะครับเป็นแกน ferrite toroid นะครับตัวนี้ช่วยลดสัญญาณรบกวนนะครับที่มันเข้ามาตามปลั๊กเนี่ยนะครับแล้วก็เข้ามาที่สายนะครับแล้วก็จะเข้าไปในระบบของลำโพงนะครับจะทำให้ลำโพงอ่ะมีเสียงสัญญาณรบกวนนะครับมี noise นะครับตัวนี้อาจจะเรียกว่า noise filter ก็ได้นะครับนะฮะก็วิธีก็คือให้เอาใส่เนี่ย ใส่ไปตรงเนี้ยใส่ไป1อันนะครับ เอาโนแกะมา ลองอันนี้ลองอันนี้ใส่ไป2อันนะครับ คือใส่ไปเราถ้าใส่จนกว่าเราจะพอใจอ่ะใส่ได้เรื่อยๆนะ <laughs> ถ้าไม่รู้สึกว่ามันเกะกะนะครับ นะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะลองให้น้องลองนะฮะอันนี้ลอง หันลำโพงมาได้ไหมสายพอไหม
สายไม่ถึง
สายไม่ถึงอ่ะอย่างนี้อ่ะ
หันฝั่งนี้สายถึงอยู่
นี่นะฮะอันนี้เป็นลำโพงเก่าผมนะอันนี้ตอนนี้คือพอดีสายชาร์จมันพังเนาะก็เลยเอาสายชาร์จอันนี้สำรองมาใส่แต่มันมีเสียงอ่ะมีอื้อตลอดเลยอ่ะลอง ใส่ปุ๊บ มันจริงมันไม่น่าเชื่อเนาะเนี่ยพอใส่ปุ๊บเสียงลดลงเลยนะครับ ลองแกะไหมแกะ <laughs> แกะไหม แกะ ก็เอาเป็นทริคนะครับมาแบ่งปันเห็นไหมนะฮะเนี่ย นะฮะเนี่ยใส่ชาร์จพอเสียบปุ๊บ เนี่ยมันจะมีเสียงอื้อมาตลอดเลยนะครับ เนี่ย นะฮะอ่ะเดี๋ยวใส่ ถ้าอันแรกมันยังไม่คลีนพอนะครับคือมันยังไม่เงียบพอก็ใส่อันที่สองไปอีก นะฮะเนี่ย ใส่ไปอีกใส่แล้ว <laughs> โอเคนะครับผมก็แบ่งปันเนาะเอาเป็นเขาเรียกว่าเป็นวิธีนะฮะเบื้องต้นแล้วกันนะครับเนาะถ้า เอาไว้เผื่อเป็นทางเลือกนะครับเนาะลองดูแล้วกันนะครับเผื่อมันจะช่วยได้นะครับเนาะนะฮะมันก็จะมีตัวนี้นะครับ noise filter นะครับหรือแกน ferrite toroid นะครับนี่นะฮะ